สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมพารวยกันอีกเช่นเคยนะคะ เข้าทุกงวดสถิติเลขกำลังวัน สูตรเลขเด่นประจำวันนะคะ เริ่มตั้งแต่ต้นปีเลยค่ะ ต้นปี 63 มาเริ่มกันเลยนะคะ วันที่ 17 มกราคม 63 หวยออกวันศุกร์ค่ะ เลขกำลังวันก็คือเลข 6 เลข 3 และเลข 5 ค่ะ สูตรเด่น ประจำวันก็จะมีอยู่ด้วยกันนะคะ ก็คือเลข 6 ค่ะ เลข 3 ค่ะ แล้วก็เลข 4 ค่ะ รางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 17 มกราคม 63 นะคะ เลขที่ออกได้แก่ 4917744 นะคะ รางวัลเลขท้าย 2 ตัวเลขที่ออกก็คือ 81 ค่ะเพื่อนๆ เรามาดูกันเลยนะคะว่าเลขกำลังวันและสูตรเลขเด่นประจำวันจะเข้าไหม นี่ค่ะ มีเลข 4 นะคะ เข้าตรง 2 ตัวบนค่ะ ก็คือ 74 ค่ะ อย่างที่ต้อมได้บอกไว้ทุกๆคลิปเลยก็คือเลขกำลังวันเนี่ยเขาจะให้อยู่ 3 เลข และเลขเด่น สูตรเลขเด่นประจำวันก็ให้อยู่ 3 เลข เพื่อนๆสามารถนำเลขตัวนี้ไปจับคู่เลขอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆชอบ มาดูกันต่อค่ะ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 63 นะคะ เลขออกวันเสาร์นะคะ ก็จะมีเลข 1 เลข 5 แล้วก็เลข 8 ค่ะ เด่นก็คือเลข 4 เลข 7 แล้วก็เลข 8 นะคะ รางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2563 เลขที่ออกก็คือ 589227 ค่ะเพื่อนๆ รางวัลเลขท้าย 2 ตัวก็คือ 06 นะคะ วันนี้เข้า หลักหน่วยค่ะ หลักหน่วยบนนะคะ เลข 7 ค่ะ มาดูกันต่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะคะ 63 ค่ะ เลขออกวันอาทิตย์นะคะ จะมีเลข 1 ค่ะ เลข 8 ค่ะ แล้วก็เลข 4 นะคะ แล้วก็เลขเด่นก็จะเป็นเลข 6 ค่ะ เลข 4 แล้วก็เลข 5 เลขเด่น ประจำวันเนี่ยนะคะ ก็จะแยกออกเป็น เลขออกวันที่ 1 กับเลขออกวันที่ 16 ค่ะเพื่อนๆรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 16 นะคะ ก็จะเป็น 781403 ค่ะ เลขท้าย 2 ตัวก็คือ 94 นะคะ งวดวันที่ 16 กุมภา เลขเด่นค่ะ เข้าเลข 4 นะคะ เข้า 2 ตัวล่างค่ะ เข้าหลักหน่วยนะคะ มาดูวันที่ 1 มีนา 63 ค่ะ เลขออกวันอาทิตย์เหมือนกันนะคะ สูตรเลขกำลังวันก็จะเหมือนกันเลยค่ะ เลข 1 เลข 8 แล้วก็เลข 4 นะคะ ส่วนเลขสูตรเลขเด่นประจำวัน ก็จะแตกต่างกับวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะคะ เพราะว่าจะเป็นวันที่ 16 จะเด่นก็จะเป็นเลข 6 เลข 4 แล้วก็เลข 5 ส่วนวันที่ 1 เด่นก็จะเป็นเลข 5 เลข 7 แล้วก็เลข 4 ค่ะ รางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 1 มีนาก็จะเป็น 875 938 ค่ะ รางวัลเลขท้าย 2 ตัวก็จะเป็น 98 นะคะ มาอีกแล้วนะคะ เลข 8 ค่ะ มาทั้งบนแล้วก็ล่างเลยนะคะ มาหลักหน่วยค่ะ เรามาดูกันต่อวันที่ 16 มีนานะคะ 16 มีนา 63 ค่ะ เลขออกวันจันทร์นะคะ มีเลข 9 ค่ะ เลข 3 ค่ะ แล้วก็เลข 7 นะคะ เลขเด่นค่ะ เลข 4 เลข 9 แล้วก็เลข 3 นะคะ รางวัลที่ 1 ค่ะ งวดประจำวันที่ 16 มีนา 63 นะคะ เลขที่ออกก็คือ 503446 ค่ะ รางวัลเลขท้าย 2 ตัวก็จะเป็นเลขเบิ้ลนะคะ 77 ค่ะ มาเลขกำลังวันนะคะ เลข 7 ค่ะ มา 2 ตัวเลยค่ะ มาเบิ้ลนะคะ มาดูงวดวันที่ 1 เมษา 63 ค่ะ เลขออกวันพุธนะคะ มีเลข 2 ค่ะ เลข 8 ค่ะ เลข 4 นะคะ เลขเด่นก็จะมีเลข 5 ค่ะ เลข 9 แล้วก็เลข 4 นะคะ รางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 1 เมษา 63 นะคะ เลขที่ออกก็คือ 051 ค่ะ 095 ค่ะ เลขท้าย 2 ตัวมาเลขเบิ้ลอีกแล้วนะคะ 22 ค่ะ งวดนี้เข้า 22 นะคะ แล้วก็เลขเด่นเข้าเลข 9 นะคะ เลขเด่นเข้าเลข 9 ค่ะ สองตัวล่างนะคะ มา 22 ค่ะ วันที่ 16 เมษา 1 พฤษภา แล้วก็ 16 พฤษภางดนะคะ มาดูกันต่อที่วันที่ 1 มิถุนา 63 เลยค่ะ วันที่ 1 มิถุนา 63 เลขออกวันจันทร์นะคะ มีเลข 9 เลข 3 แล้วก็เลข 7 ค่ะ เด่นก็จะมีนะคะ เลข 4 เลข 7 เลข 9 ค่ะ รางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 1 มิถุนา 63 นะคะ เลขที่ออกก็คือ 831567 ค่ะ รางวัลเลขท้าย 2 ตัว เลขที่ออกก็คือ 24 นะคะ งวดนี้เข้าทั้งเลข 4 แล้วก็เลข 7 ค่ะ เข้าหลักหน่วยบนแล้วก็หลักหน่วยล่างนะคะ เลข 4 เข้าหลักหน่วยล่างค่ะ เลข 7 เข้าหลักหน่วยบนนะคะ มาดูกันต่อที่วันที่ 16 มิถุนา 63 ค่ะ เลขออกวันอังคารนะคะ วันอังคารเลขกำลังวันก็จะมีเลข 3 ค่ะ เลข 0 แล้วก็เลข 5 นะคะ เด่นก็จะเป็นเลข 6 เลข 1 แล้วก็เลข 3 ค่ะ รางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายนนะคะ 516967 ค่ะ รางวัลเลขท้าย 2 ตัวเลขที่ออกก็คือ 64 นะคะ งวดนี้เข้าเลข 6 ค่ะ มาหลัก 10 บนแล้วก็ล่างเลยนะคะ มาดูงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 ค่ะ เลขออกวันพุธนะคะ มีเลข 2 เลข 8 แล้วก็เลข 4 ค่ะ เด่นนะคะ จะมีเลข 5 เลข 9 แล้วก็เลข 4 ค่ะ รางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 63 นะคะ เลขที่ออกก็คือ 347258 ค่ะ รางวัลเลขท้าย 2 ตัวเลขที่ออกก็คือ 83 ค่ะ งวดนี้เข้าเลข 8 นะคะ มาหลักหน่วยบนค่ะ แล้วก็หลัก 10 ล่างนะคะ และเลข 5 มาหลัก 10 บนค่ะ มาดูกันต่อวันที่ 16 นะคะ เลขออกวันพฤหัสบดีค่ะ เลขกำลังวันก็จะเป็นเลข 1 เลข 4 แล้วก็เลข 7 นะคะ ส่วนเลขเด่นนะคะ สูตรเลขเด่นประจำวันก็จะเป็นเลข 8 เลข 2 แล้วก็เลข 3 ค่ะ รางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคมนะคะ ก็จะเป็น 873 286 ค่ะ รางวัลเลขท้าย 2 ตัวก็จะเป็น 53 ค่ะ งวดนี้เข้าเด่นนะคะ เข้าเลข 8 ค่ะ มาหลัก 10 บนนะคะ แล้วก็เลข 3 มาหลักหน่วยล่างค่ะ มาดูกันต่อสำหรับงวดวันที่ 1 สิงหานะคะ 63 ค่ะ เลขออกวันเสาร์นะคะ จะมีเลข 1 ค่ะ เลข 5 แล้วก็เลข 8 นะคะ ส่วนเลขเด่นก็จะเป็นเลข 4 เลข 7 แล้วก็เลข 8 ค่ะ รางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 1 สิงหานะคะ เลขที่ออกก็จะเป็น 569 391 ค่ะ รางวัลเลขท้าย 2 ตัวก็คือ 92 นะคะ งวดนี้เข้าเลขกำลังวันค่ะ เลข 1 มาหลักหน่วยบนนะคะ เรามาดูสถิติกันต่อเลยค่ะ วันที่ 16 สิงหา 63 นะคะ เลขออกวันอาทิตย์ค่ะ มีเลข 1 เลข 8 แล้วก็เลข 4 นะคะ ส่วนเลขเด่นจะมีเลข 6 เลข 4 แล้วก็เลข 5 ค่ะ รางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 16 สิงหา 63 นะคะ เลขที่ออกก็คือ 945 811 ค่ะ เบิ้ลมาทั้งบนแล้วก็ล่างเลยนะคะ รางวัลเลขท้าย 2 ตัวมา 88 ค่ะ เลขกำลังวันเข้านะคะ เลข 1 แล้วก็เลข 8 ค่ะ เลข 1 นะคะ แล้วก็เลข 8 ค่ะ มาดูวันที่ 1 กันยายนนะคะ 63 ค่ะ เลขออกวันอังคารนะคะ ประกอบด้วยเลข 3 ค่ะ เลข 0 แล้วก็เลข 5 นะคะ ส่วนเลขเด่นค่ะเพื่อนๆ เลขเด่นก็จะมีเลข 7 เลข 3 แล้วก็เลข 4 นะคะ รางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 1 กันยายน 63 เลขที่ออกก็คือ 999 997 ค่ะ รางวัล 2 ตัวล่างนะคะ 98 ค่ะ งวดนี้ยังเข้านะคะ เข้าเด่นค่ะ 7 ค่ะ มาหลักหน่วยบนนะคะ มาดูกันต่อวันที่ 16 กันยายน 63 ค่ะ เลขออกวันพุธนะคะ มีเลข 2 ค่ะ เลข 8 แล้วก็เลข 4 นะคะ เด่นก็จะประกอบด้วยเลข 6 เลข 4 แล้วก็เลข 2 ค่ะ รางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 63 นะคะ เลขที่ออกก็คือ 244 083 ค่ะ 2 ตัวล่างก็จะเป็น 57 นะคะ งวดนี้เข้าเลข 8 นะคะ มาหลัก 10 บนค่ะ มาดูกันต่อวันที่ 1 ตุลาคม 63 นะคะ เลขออกวันพฤหัสบดีค่ะ เลขกำลังวันก็จะเป็นเลข 1 นะคะ เลข 4 ค่ะ แล้วก็เลข 7 นะคะ ส่วนเลขเด่น สูตรเลขเด่นประจำวันก็จะเป็นเลข 3 เลข 5 แล้วก็เลข 8 ค่ะ รางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 63 นะคะ เลขที่ออกก็คือ 837 893 ค่ะ รางวัลเลขท้าย 2 ตัวเลขที่ออกก็คือ 59 นะคะ งวดประจำวันที่ 1 ตุลาเข้าเลขเด่นค่ะ เลข 3 นะคะ มาหลักหน่วยบนค่ะ แล้วก็เลข 5 นะคะ มาหลัก 10 ล่างค่ะ มาดูงวดล่าสุดกันเลยนะคะ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 63 ค่ะ เลขออกวันศุกร์ค่ะ เลขกำลังวันก็จะมีเลข 6 เลข 3 นะคะ แล้วก็เลข 5 ค่ะ เลขเด่น สูตรเลขเด่นประจำวัน งวดวันที่ 16 ก็จะมีเลข 6 เลข 3 นะคะ เลข 4 ค่ะ อย่างที่ต้อมบอกไปคลิปที่แล้วนะคะ ก็จะมี 635 แล้วก็เด่น 634 ค่ะ รางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 63 นะคะ เลขที่ออกก็คือ 286051 ค่ะ รางวัลเลขท้าย 2 ตัว เลขที่ออกก็คือ 38 นะคะ งวดนี้เข้าเลข 3 ค่ะ มาหลัก 10 ล่างนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ว่าเลขกำลังวันและสูตรเลขเด่นประจำวันเข้าทุกงวดนะคะ ย้ำเข้าทุกงวดค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆ จะเอาเลขที่เพื่อนๆ ชอบ แล้วก็เลขกำลังวันและสูตรเลขเด่นประจำวันมาจับคู่กันนะคะ สถิตินะคะ เข้าทุกงวดค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ เลขกำลังวัน และสูตรเลขเด่นประจำวันนะคะ สถิติเข้าทุกงวดตั้งแต่ต้นปีนะคะ สูตรเลขเด่นประจำวันจะแยกออกเป็นวันที่ 1 นะคะ แล้วก็วันที่ 16 ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 นะคะ ว่าเลขกำลังวันและสูตรเลขเด่นประจำวันจะมีเลขอะไรกันบ้างนะคะ งวดวันที่ 1 เดือนพฤศจิกายน 63 หวยออกวันอาทิตย์นะคะ เลขกำลังวันค่ะ สำหรับเลขกำลังวันประจำวันอาทิตย์นะคะ จะมีอยู่ด้วยกัน 3 เลขค่ะ มีเลข 1 ค่ะ เลข 8 นะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือเลข 4 ค่ะ อย่างที่ต้อมได้บอกเลยนะคะว่าเพื่อนๆ สามารถนำเลข 3 ตัวเนี่ยค่ะ ไปจับคู่กับเลขที่เพื่อนๆ ชอบได้เลยนะคะ ส่วนสูตรเลขเด่นประจำวันค่ะ จะเป็นวันที่ 1 นะคะ วันที่ 1 เดือน 11 นะคะ 63 จะมีอยู่ด้วยกันสามเลขค่ะ ได้แก่ เลข 5 นะคะ เลข 7 ค่ะ แล้วก็เลข 4 นะคะ สถิติเข้าทุกงวดค่ะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆ ทุกคนโชคดีนะคะ ถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญเพื่อเป็นการต่อบุญด้วยนะคะ ทำบุญกับพระในบ้านดีที่สุดนะคะ วันนี้ต้อมพารวยกับสถิติเลขกำลังวันและสูตรเลขเด่นประจำวันเข้าทุกงวดตั้งแต่ต้นปีนะคะ วันนี้ต้อมขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ ค่ะ วัน